ต้นทางให้ ลงลงลงมาเลยมาเลยมาเลย เร็วเร็ว มามา อะไรลูก กินไม่ได้ เลอะกินไม่ได้ลูกนู่นของต้นของหนูอยู่นู่นน่ะ เดี๋ยวซื้อมาให้ใหม่นะ นี่กินไม่ได้ลูก อืม หืม มามานี่เดี๋ยว อืม ทำไมหืม อันนั้นก็มัวแต่กินอย่างเดียวเลย หมดแล้วลูกเดี๋ยวซื้อมาให้ใหม่เดี๋ยวซื้อต้นใหม่มาให้ไง อืมมานี่เดี๋ยว กินอะไรหืม กินไม่ได้ ไป ไปเข้าไป ไม่เข้าเหรอ ไปไหน สำรวจเสร็จยังไป กินไม่ได้ลูกไปไปไป ไปเข้าไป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  เนี่ย ไปเข้าไปไป เดี๋ยวเกาให้ กลัวไหม ชอบไหม ชอบอ่ะหนูชอบ หืม และ หนูหา สำรวจอะไรหรอ ปะปะปะเข้าไปปะ หึเสียงอะไรอ่ะ หึ ปะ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 เข้ามานะ มาเร็วเร็ว เร็ว ปะ ปะ เข้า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  เนี่ยดื้อไม่ยอมเข้า ไป เดี๋ยวอีกตัว บ้านเลย เข้าบ้านได้แล้วลูกอ่ะ เอานี่แมวอ้วนเอา ไป เลือรออยู่ข้างในอ่ะ อึ๊บอึ๊บ ไปเปิดประตู เข้ามาก็บ่นเลย นั่นนะงอน งอนละ งอนละ ทำไมลูกก็ให้เข้ามา บ้านไงเดี๋ยวแม่มาแม่ดุนะ ทำไมงอนงอน เอา ก็เดี๋ยววันใหม่ก็พาออกไปอีกไงไม่ออกวะ ไม่สนใจด้วยอืม ตัวไง อันนี้ก็บ่นอย่างเดียว เออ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  เออ หายงอนยัง ยัง ไป มาเร็วมาเร็วมามามา โอ้จับก็ไม่ได้กัดอย่างเดียว แน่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  นี่ ขาดแล้ว นั่นนั่น นั่นนั่นเอาเอาเอา เอาเอา อย่า คักว่าแบบนี้ ไม่ให้อ้วนไปใช่หรอ เหงาเลยไม่ให้อ้วนนะ <laughs> มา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 โอ้มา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  เจ็บไหม อยู่ด้วยกันจะทะเลาะกันทำไม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เจ็บเหรอเจ็บไหม เจ็บไหมหืม ไหนตัวต้นเหตุ เหลือ นี่ไม่กลัวไม่กลัวก็มาดิครับก็มาดิครับ นี่มาแล้ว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  ใครทำปิดเลยปิดเข้าไปเลย ครับตัวต้นเหตุอืม